สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาตามหวยซอง50,000เนาะค่ะเนาะ ปล่อยมื้อนี้เด้อค่ะ วันที่26ค่ะเฮามาตามตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หวยซอง 50,000 เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะพี่บ่าวอีสานที่เกียว
เฮามาตามกันเลยเด้อค่ะ
วันนี้ตามนัดบ่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยแหน่เด้อค่ะ
นี่เลยแม่นบ่ค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ
คำว่าหวยซองดังทั่วไทย
แม่น
ดังทั่วโลก เพราะซองปู่นี่แหละ
ปู่สถานธรรม
แล้วก็มี หลาย ๆ ข่าวที่ออกมามีซองนู่นซองนี่
ก็เลยมีซองมา
ครับ
เพราะซองตรงนี้แหละ
ก็เริ่ม เพราะซองนี่ตัวเดียว
ครับ
ตัว
ปกตินี่ซองละ50,000ซองละแสนแต่ว่าได้มาซื่อๆกันบ่ครับนี่
ครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของปู่
โอ้ศิษย์เอกศิษย์เอกนี่เองอยู่นี่
ปกติแล้วใครไปเอาซองละ50,000
ครับ
อ๋อตะกี้
แต่กี้
หมู่เฮาก็มีบุญนำตัวนี่คนเบิ่งก็มีบุญนำตัวนี่
มีบุญนำ
ถือว่ามีบุญนำได้
แมน
เพราะว่าสิได้เบิ่งกันได้ซื่อๆน่ะโดยที่บ่ต้องเสียเงิน
เดี๋ยวก่อนอื่น
เขาซองละ50,000ซองละแสน
อ้าว
เฮาอธิบายคำว่าซองละ50,000แล้วพี่นะคือผู้ใดได้โชคก่อนเด้ค่ะบ่แม่นว่าจู่ๆเอาเงินไปเนาะ
อืม
อันนี้คือไปเปิดซองแล้ว แล้วคุณได้โชค
อืม
กลับไปถวายปู่50,000เพราะว่าปู่เพิ่นกำลังสร้าง
อืม อ๋
โด
อ
องค์พระมหาจักรพรรดิ
มครอบพระมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยง
พิมพ์บ่อเสี้ย
อืมอืมๆๆ
เดี๋ยว FC บางคนมันจะด่ามาว่าโอ้บ่มีเงินไปเอาดอก50,000จังซี้
อ๋อเออๆแม่นๆๆๆๆ
เราก็อธิบายเพิ่นเข้าใจเนาะ
200ก็บ่ซื้อเด้นี่
200ก็บ่ซื้อเด้
<laughs>
ตัวเดียวคันเจ้าได้แล้วเจ้าได้โชคก็จั่งค่อยไปร่วมทำบุญ
ครับ
แมน
ไปร่วมทำบุญไปร่วมสร้าง สถานปฏิบัติธรรมพรหมปัญโญแม่นบ่ค่ะ
อืม
อ่ะบอกสถานที่อีกครั้งหน่อยค่ะพี่
สถานที่เนาะ คลิปที่แจ้งเข้าไปก็บอกไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวบอกไม่อีกสำหรับ
ครับ
ค่ะ
ท่านที่
เพื่อคนอยากร่วมไปเดิน
บ่
ท่านที่มาใหม่ท่าน
ทางไป
เคยเบิ่งคลิปเนาะท่านที่เขามารับชมใหม่
ที่มาใหม่ท่านที่มา
ค่ะ
ครับ
สถานที่ เป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะเป็นสถานธรรมพรหมปัญโยนะครับตั้งอยู่ที่ บ้านข่อยหมู่5ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
อื
นะครับถ้าผู้ใดอยากเดินทางไปก็ไปได้เนาะ
ม
ปักหมุดไปได้เลยบ่ค่ะ
ปักหมุดไปได้เลยนะครับอยู่กลางป่าเลยข้างๆจะติดกับ ลำสะแทด ลำสะแทดนี่หมายถึงว่าแม่น้ำที่ยื่นมาจากแม่น้ำมูล อยู่ใกล้แม่น้ำมูล
อืม ครับ
ตรงนั้นเป็นบ้านเก่าเมืองเก่านำ
บรรยากาศร่มรื่น เป็นเมืองเก่าเป็นนน
บ้านเก่าเมืองเก่า
บ้านเก่า
อืม
เพราะว่าตอนที่ปู่ไปเริ่มอยู่หันนี่ แต่ล่างนี่จะเป็นพวก ขุดลงไปน่ะจะเจอพวกเศษ หม้อไหกระเบื้องพวกที่ว่าเป็นบ้านเก่าอ่ะ
อืม
มีกระดูกมีหยัง
ครับ
ครับ เดี๋ยวเว้าเรื่องเล่าให้พี่น้องฟังเดี๋ยวเพิ่นจะบ่เข้าใจเรื่องหวยซอง50,000นี่
ค่ะ ค่ะ
ปีนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเนาะไปเปิดอยู่ที่อุดร นะครับเข้า3ตัวตรงๆ
ครับ
หลังจากนั้นปู่บ่ได้ให้อีกเด้
ยังอยู่กำลัง
เพราะว่าช่วงหลังจากนั้นมันเป็นโควิดเป็นหยัง
5 โมงตรงบ่
ปู่ปิด
ปิดสถานธรรม
ปิดสถานธรรมก็เข้าไปบ่ได้ตอนนี้ปู่เริ่มเปิดแล้ว เข้าไปได้แล้ว
คนกำลังกินข้าวกัน
แล้วก็ นี่แหละเพิ่นก็ให้มาเนาะเพิ่นให้ซองมา
อ๋อหามุมตรง โอเคครับครับกำลังออกไป
ในช่วงปีนี้ ให้ครั้งเดียวนะครับ ให้ครั้งเดียว
ค่ะ
ครับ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 ไลฟ์สด
อ่ะ
สวัสดี
ขาครับ
ปู่สถานธรรมนะคะ
ตังเพิ่ง ขึ้นมาเดี๋ยว
ของปู่สถานธรรมเนาะยังไงก็เพิ่งมาเนาะ
ที่สุรินทร์ นะครับ ครั้งแรกที่เราเปิดไปเปิดที่อุดรเนาะ เที่ยวนี้มาเปิดที่สุรินทร์ปีนี้มาเปิดที่สุรินทร์
ค่ะ
นะครับ
อ่ะพี่น้องก็ขาโดนแล้ว เปิดแล้วครับ
เปิดเลยบ่
เปิดตัวมันจะเป็นตัวใด
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เอาเดี๋ยวพร้อมกัน
เดี๋ยวให้ดูซองก่อน
มาจะออกมาตรงใจกับพี่น้องเพิ่นเนาะแมนครับ
ว่าแม่นเป็นร้อยเปิดว่าแม่นเป็นร้อยเปิดไป
แม่นเป็นร้อยเปิดแล้วบ่นี่ เบิ่งเพิ่นตะกี้ดี
บ่ครับเพราะว่า
อ๋อไม่มีรอย
นี่ ปู่เป็นคนเอาให้
นี่ซอง ครับ
หอยซองนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีการเปิดนะครับบ่มีการเปิดบ่มีหยัง
เพราะว่า คันเปลี่ยนซองใหม่ก็เขียนว่า
อืม
ครับ
คือปูดีเนาะ
ครับแอดกับบ่ได้เบิ่งตอนปู่ เอาให้ตอนปู่เขียนแล้วปู่เอาใส่ซองนี่ก็บ่ได้เบิ่งนะ
ไหนหันหน้าข้างหน้ามาชัดๆหน่อย พี่หันหน้าข้างหน้ามา
ครับ
ก็คือ
ชัดๆหน่อยโอเค
ปู่เอาให้เลยเขียน
นี่นะคะท่านผู้ชม
แล้วปู่เอาใส่ซองแล้วก็ยื่นมาให้แค่นี้
ถ้าไพ่
ปีละเทื่อเพิ่นว่าสิเปิดแต่ภายในเดือนนี้เลยบ่คือจังไดส่วนมากจะเดือนนี้แหละ
ค่ะ
ส่วนมากจะช่วงนี้
ครับเดือน ช่วงนี้เลย ช่วงนี้คือเดือนนี้
ครับ ที่ไปเปิดอยู่อุดรก็ช่วง
เดือนนี้เป็นช่วงทำบุญเนาะช่วง
ช่วง
นี้แหละครับ
นี้เนาะ
ทำบุญอ๋อครับ
ครับ
นะคะ
นี่อ่ะ
อ้าว แกะเลยครับฉีกค่อยๆฉีกพร้อมๆกันเลย
ปู่สถานธรรมซอง50,000นะคะ ในงวดวันที่ 1 มีนาคมพ.ศ.
สาธุ FC นะครับผม FC คิดว่าเป็นตัวไหนนะครับผม
เอาพิมพ์สาธุสาธุนะคะ
บ่ฮู้ว่าจะเป็น2 ตัวหรือ3ตัวเด้อ
2567
เพิ่นให้งวดประจำวันที่เท่าไหร่นี่ครับนี่
แต่ งวดประจำวันที่1 มีนาคมนี่ครับ
ที่ 1มีนา
อ๋อครับวันที่1นี่เด้อครับ
ครับ
วันนี้สิถึงนี่ตัวนี้อีกบ่จักมื้อนี่ตัวนี้
ปู่บอกว่า มีตัวเดียวหางเดียวไหม
บ่
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็น2ตัวหรือว่า3ตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน
แต่ถ้าเป็นเลขสูตรนี่ของปู่จะหลายตัวเด้แต่อัน
ค่ะ
ครับ
นี้ปู่บอกว่าตัวเดียวนี่แหละครับที่
ค่ะ
อันนี้จะเป็น
รอคอยเนาะอ่ะเปิดเลยเนาะ
ตัวเดียว
อ่ะรอคอยกันทั้ง
ค่ะ
หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ
ประเทศครับ
FC คิดว่าเป็นตัวไหนนะค้รับ
โอ
ใครเข้ามา
ผมพิมพ์เข้ามาเลย
ลุ้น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 
อย่าลืมกดไลค์
เด้อ
ลุ้นลุ้นลุ้น
กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมเก็บเตรียมแคป
ลุ้นลุ้นลุ้น นี่แหละครับว่าหวยซองครับพี่น้อง
มันเป็นซองอีหลีตัวเนาะ
อยู่ในซองนี่เลย
อืม
เพิ่นก็ให้เพิ่นบ่ฟ้าวให้แกะเนาะพี่น้องเขาต้อง
โอ้ยต้อง
รอ
แล้วชึบ
วันนี้
มีกี่ตัว
นะคะก็คือปู่ให้แกะวันที่
จะมีกี่ตัวให้เบิ่งคนเดียวก่อนก็ได้เอ้า
อืม
ให้เบิ่งก่อนเด้อ
ครับครับครับ
ค่ะ
26นะคะ
จะมีกี่ตัวโอ้ยผมเบิ่งแล้วเป็นเลข
จักตัวเนาะนี่เนาะ
อ่ะเบิ่ง
6มีเลข 6แล้วมีเลข
มีเลข7
7ตัวนี้
อืม
อ่ะเบิ่งคน
อ่ะ
โมเมนต์
เดียวก่อน
พศบ่ 67 หรือเปล่า1 มีนา 67 1 มีนา
เฮ้ยเอาพี่น้อง
ดูด้านนี้เห็นแล้วนะครับ
67 หรือเปล่า
79
ค่ะ
เหมือนจะเป็น 79
น่าจะมี ทั้ง2ตัวและ3 ตัว
3ตัว 2ตัว
เออ
อาจจะเป็น3 ตัวบน
ให้เบิ่งข้างหลัง
อย่าสั่น
2
ก่อนก็ได้เอ้า
อย่าสั่น
ตัวล่าง
จั่งใดคือมือสั่นเอ้
ผมบ่หันเบิ่งข้างหน้าหรอกเอ้ยเอาคือกลับหัว
ย
599 79
เอ้ย
599หรือเปล่ากับ
599 หรือ 699นี่
566
79
กลับหัว566เอากลับด้านนะครับ
566
ดู
599
79
ชัดๆนะครับดูชัดๆ
9 เอา
599
599
599พี่น้อง
ปูพนักงานปูได้ปู
เขียนวันที่ลงใส่กระดาษหน่อย
บ่รู้แหละปู่เขียน เราบ่ได้ใส่มาอีก
599กับ 79 เด้อค่ะ
ปูอันนี้คือลายมือปู่เลย
ลายมือปู่
ลายมือปู่อ๋อ
เขียนวันที่ใส่แน่ให้เพิ่นได้แคปเนี่ย
เก่าเก่าเนาะบาดนี้
เดี๋ยวให้
599 79เด้อค่ะ
เอาซ่อน
599
แล้วแป๊บนึงอันนี้เอา
อ๋อ
ปู่สถาน
ลายมือปู่ก่อน
อ่ะนี่คือหวย
ธรรม
อันนี้ลายมือปู่
ซองเด้อพี่น้อง
ลายมือ
เดี๋ยว
หวย
ปู่
ลอกให้
ซองนะครับ
เดี๋ยวเขียนให้ดูชัดๆใหม่
หวยซอง 50,000เด้อค่ะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อค่ะ
ปี
นะคะท่าน
อันนี้ลายมือ
ละครั้ง
ผู้ชม
ปู่เด้อ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับ
ใครอยากโชคดีมีโชคลาภกดไลค์กด
ครับ
เห็นไหมนี่
แชร์นะคะ
ต่ำหรือสูงไป
แชร์กันไปเด้อแชร์ไปกับปูแชร์กับปูนะครับจะได้ทำบุญกับปูเนาะ
1 ปีมีครั้งเดียว บ่พี่
ครับ
จะได้ไปทำบุญกับปูนะครับ
อ่ะ 599กับ 79
เผาหาไว้เผาหาไว้
เอาหัวขึ้นหัวลงเด้อพี่น้องเอ้ย
599
เอาลงก่อนค่ะเอาลงก่อน
ตัว 79
ปู่บอกว่าตัวเดียวแต่ทำไมมันมีสองตัว
พอแล้ว
ก็บนตัวหนึ่งล่างตัว
บ่
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
หนึ่งไง
อ๋อ
โอ้อย่างละตัว แม่นบ่พี่
ครับ
นะคะ
แต่ที่ไปเปิดที่อุดรสองตัวไม่มี มี
มีแต่
อ๋อ
สามตัว
สามตัว
อันเดียวเลย
มาแรงวันนี้ปูสาด
ครับ
แต่
เพิ่น
ใหญ่
เที่ยวนี้
จะให้
ทั้งบนทั้งล่าง
ปู่
รวยงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าเนาะ นะคะ
อ่ะเขียนใหม่เขียน
ท่านไปเอาวันมาแต่วันที่เท่าใดนี่ครับนี่
สวยๆ ไปเอาวันที่24 ตอนเช้ามืด
บ่
ค่ะ
อ๋อวันที่ 24
ตี 5:30มั้งไปเอาเกือบ6
ตี 5:30
โมงแล้ววิ่งไปเอา
ปู่ย้ำว่ายังไงบ้างคะพี่
บ่
ปู่บอกว่า
ปู่ย้ำว่า อย่าเฝ้าเปิดบ่
จะไปเปิดที่ไหนก็ได้แต่ว่าขอให้เปิดวันที่26เท่านั้น
อ๋ออ้าว
อ๋อ
อย่าลืม
นี่ครับ
โอ
นะครับทำไมเน้นวันที่26นะ
้ พี่น้อง
เน้นวันที่ 26
ไม่รู้
599 79เด้อค่ะ
ว่ามันอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมวันที่26เพราะอะไรถึงให้เปิดวันที่26ก็ไม่รู้
มันจะเป็นคำพูด เป็นคำพูดที่เป็น
ครับ
เป็นคำพูด
ปริศนาด้วยนะ อย่าลืมเอา26ใส่ด้วยได้จะตังว่า
เนาะ
ไม่แน่เนาะ
เนาะ
ทำไมต้องเน้นให้เปิด26
เดี๋ยว
ใช่
เนาะ
ทำไมต้องเน้น
FC จะว่า อ้าวปู่ให้แล้วไปเพิ่มให้อีก แต่ว่ามันเผื่อมันเพราะว่าปู่บอกว่าให้เปิดวันที่26เนาะ
แม่ แต่ให้ FC พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเนาะ
26เด้อพี่น้องก็นี่ไงมันเป็น 99 2 ตัวแล้วก็อาจจะเป็น26ก็เป็นได้ 6699ไหม
เปิดแล้วนะครับ ซอง 50,000ปู่สถานธรรมเปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บางทีจะ
ถ้ามันกลับด้านนี้มันจะเป็นตัวอะไร
66
6 6
เอาหัวลงนี่เอาหัวกลับนี่
6226
เบิ่งพี่น้องบ่มีไผรักเบิ่งเลยอยากเปิดก็เปิดบ่ได้
ไม่รู้แหละครับก็ตามนั่นแหละ
แต่ว่า
599กับ79เท่านั้นแหละนะครับ
ใช่แต่เรา
นี่
หวยซอง
ก็
นี่
ปู่สถานธรรม
อาจจะคิดไปเองด้วยเนาะ
ตามนี้เลยนะครับ
ก็ให้พี่น้อง
นะคะ
ว่าเห็นปิดเลย
นำไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อ1 มีนาคม
ครับ
2567 ก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆนะครับผม
รวยๆเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะนี่เปิดแล้วนะครับ
ขอแคปหน้าจอเนี่ย
เปิดสดๆร้อนๆ
เปิดสดๆร้อนๆแคปเอาเลยเด้อ
แคปหน้าจอนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะเอาหันช้าๆทีละกล้องเนาะนะคะเพราะว่ามีหลายกล้องนะคะทีละกล้อง
ได้ไหม
โอเคได้ครับ
นะคะท่านผู้ชม
599
599 79
อ่ะ
9 59 แล้วก็ 99
59แล้วก็ 99นะคะปู่สถานธรรมนะคะ
อ่ะ มีแค่นี้
ซอง 50,000นะคะ
ครับ 5 9 9 7 9 5 9 9 9
บนล่างอย่าง
9
ละหาง
ครับเก่า
มาแรง
อย่างละเม็ด
มาแรงอีหลี
เอาหันมาทางนี้
ค่ะ
พี่ว่าเก่า
นะค่ะ
ตรงนะครับ
มาแรง
เฮงๆรวยๆค่
ขยับไปไม่ได้หรอก
599
ะ
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
79 59 99 เด้อค่ะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะค
นี้อย่าลืมกดไลค์
นี่เลยเปิดแล้วนะครับซอง
ะ
ให้กับทางช่อง
ที่
YouTube สถาน
หวยซอง 50,000
แจ้ง
ธรรม
ปู่สถานธรรม
ข่าวไปนะครับซองนี้นะครับ
คน
เด้อค่ะ
เปิดแล้ว
สุรินทร์ทีวีนะครับเดี๋ยวตามผมไปต่อนะครับผมจะไปไลฟ์สด
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเด้อค่ะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ปีมีครั้งเดียวโอเคนะครับ
ที่ สำนักอาจารย์แซม
เดี๋ยวเรา